ตอนนี้ก็มี ผู้ป่วยนะ3เคส หนักๆนะ ก็ตัวแรกก็เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาตัวนี้นะ ตาอักเสบนะหรือตาต้อมะขามนะ เป็นสองข้างเลยนะ แต่เป็นตาอักเสบก็รักษาอยู่ยังไม่หาย ส่วน ไอ้ตัวนี้นะลูกกระรอกเพศเมียกระรอกสวนเนี่ย เข้า รักษาให้มารักษาวันที่2มิถุนายน64นะ เมื่อวานนี้นี่เอง ส่วนตัวนี้ ก็เขาจับมาให้ ช่วงเวลาตอนเย็นนะประมาณ 5:50 ประมาณนี้นะ ก็เข้ามาในวันที่3มิถุนา64นะ ก็ทั้งหมดก็3เคสนะ เคสพวกนี้ก็ ลืมตา ได้แล้วแต่ก็ยังมัวๆขุ่นๆอยู่ยังอักเสบอยู่ส่วนเคสนี้ก็แผลแห้งแล้วนะ แผลแห้งกินได้แล้ว เริ่มร้องแล้ว แต่เคสนี้ ได้มาวันนี้ก็ ไม่รับอาหารนะป้อนเข้าไปก็อ้วกออกมานะ ก็คือ ก็ต้องพันไม่ให้เขาขยับครับ ต้องพันดามขาเสร็จก็พันเพื่อไม่ให้เขาขยับตัว เพราะเผื่อขาเขาอย่างอันนี้แต่ว่า ดูแล้วต้องตัดถึงหัวเข่าหรือว่าโคนเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าตีนเขาเน่าแล้วเริ่มเน่าแล้วนะ แต่เดี๋ยวรอดูว่า มันจะเป็นยังไงนะ ก็สำหรับคนที่มาแบบว่าไม่ได้ติดตามผมนะแต่คือเข้ามาดูคลิปแล้วมาด่าผมเนี่ยนะ คุณเข้ามาติดตามผมนะ เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดอะไรหน่อยนะก็คือคุณจะ รู้ว่าผม เลี้ยงสัตว์พวกนี้คือเลี้ยงให้รอดหนึ่งเลี้ยงให้รอดนะเลี้ยงให้ดูแลตัวเองได้หากินเองได้แล้วเสร็จแล้วคืออะไร ผมปล่อย อย่างนกเขาใหญ่ใช่ไหมมาติดตาข่ายหรืออะไรบาดเจ็บผมมาเลี้ยงแล้วก็ ปล่อยไปนะอย่างตุ๊กแกเนี่ยผมก็ปล่อยไป ก็จะมีคลิปปล่อย นะ ไม่ใช่แบบว่ามึงมันเห็นแก่ตัว เฮ้ยไม่อยากด่าหรอกนะครับคุณมันไร้สาระนะ ก็อย่างเต่านะกระดองแตกหรือว่าอะไรนะมึงเข้าใจคำว่าช่วยอะ ช่วยมาพอหายดีกูก็ปล่อยอะ ใช่ป่ะ บางคน ที่ติดตามเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็แนะนำหรือว่าอะไรอันนี้โอเคแล้วก็ดีนะ แต่บางที ก็ต้องช่วยดูกันสักนิดนึงก่อนจะพูดอะไรนะไม่ใช่แบบใครมันก็พิมพ์ได้ใช่ไหมผมอ่านหนังสือออกผมก็พิมพ์ได้ใช่ไหม ผมก็พิมพ์ได้แต่คือคุณช่วยพิจารณาหน่อยว่าคลิปนี้มันทำอะไรแบบ อ่างซึมอย่างนี้ อ่างซึมผมบอกว่ามายาแล้วอันนี้คือ ไม่ควรที่จะไปเลี้ยงปลาแล้วก็คือ ผมจะเอาไว้เก็บน้ำไว้ใช้เองนะครับก็แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือการแนะนำนะ แต่บางทีก็อะไร อย่างไร้สาระครับคือคุณไม่ได้ติดตามเนี่ย คุณจะด่าอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะอย่างเนี้ยเดี๋ยวแบงค์เข้ามาเจอคลิปเนี้ย มึงมันเห็นแก่ตัวเห็นคุยอะไรฮะเขาเอามาให้กูรักษานะใช่ป่ะ กู ถ้าเกิดมาติดตามผมแล้วคุณจะเห็นว่า ผม เลี้ยงแล้วก็ปล่อยแต่สมมุติถ้าเกิดตัดขาอย่างเนี้ย เขาหากิน เองไม่เป็นอะไรอย่างเนี้ยคือ ปล่อยไปเขาก็ตายครับ นะ หรือใครจะเลี้ยงรับเลี้ยงต่อผมก็ให้ อย่างตุ๊กแกเนี่ยไปผมลืมไปว่ามีเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นไงหางขาดถ่ายคลิปที่แล้วผมนี่สงสารเลย อยากจะจับกลับมาแต่ว่ามันก็ต้องสู้นะธรรมชาตินะ ก็เนี่ย ก็กรุณาอ่านวิเคราะห์แยกแยะนะว่าผมรักษาอย่างลูกกระรอกเนี่ย ขายกันเยอะแยะนะตามร้านขายสัตว์คืออย่ามาดราม่านะ แล้วผมก็คือเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงไม่ได้อะคือเขาเลี้ยงไม่เป็นนะไอคนอันเนี้ยเขาก็มาให้ผมเลี้ยงมารักษาเนี่ยอ่ะแผลแห้งแล้วนะแต่อวัยวะเพศ ก็ยังแดงยังอักเสบอยู่นะก็ทำการให้ยา ป้อนนมกันต่อไป ส่วนตัวนี้ก็หยอดตา ก็ดีขึ้นคั้นเอาอันนี้เอา เยื่ออักเสบออก ส่วนตัวนี้เพิ่งเข้ามาไม่รับอาหารก็อ้วกนะ ก็ ดูไปเรื่อยๆไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะว่า เขา ตกรังวันแรกผมไม่ได้เข้ามา แต่ วันนี้ไปเจอก็คือ นะอย่าไร้สาระ กรุณาให้กำลังใจหน่อย ก็ถ้าเกิดติดตามกันเยอะๆหรือว่าอะไรกันเยอะๆผมก็อาจจะมีทุนซื้ออุปกรณ์มารักษาโดยเฉพาะเลยนะอันนี้ผม ยาพวกนี้มันก็แพงอ่ะอุปกรณ์อะไรมันก็แพงอ่ะผมก็บ้านๆเนี่ย แมสนี่แมส ใหม่นะ ไม่ใช่เอาแมสใส่แล้วมาอันนี้นะอย่าผมไม่ได้ซกมกขนาดนั้นนะ ถูกป่ะ ก็ สำหรับคนที่ติดตามหรือดูอะไรเนี่ยเขาก็เข้าใจก็ก็ว่ากันไปเพราะว่า ให้ความรู้นะก็คือ อย่างตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะดูอาการอะ ถ้ายังไม่กินอาหารหรือว่าอะไรเนี่ยก็ไม่น่ารอดอะ เพราะขาก็เริ่มเน่าแล้วเดี๋ยวติดเชื้ออะไรนะฮะ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ น่าจะรอดนะน่าจะรอดอะ แต่ว่าอวัยวะเพศยังอักเสบอยู่ ส่วนตัวนี้รอดแต่ว่า เป็นที่ตาก็ ต้องรักษากันต่อไปนะ ก็ทั้งหมดที่รักษาอยู่ตอนนี้ก็มี3เคสนะ3ตัวต่างสายพันธุ์นะ อันนี้อะไรกระเหว่าลาเนี่ย เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ก็เป็นนกกระเหว่าอ่ะแต่ตัวมันออกลายๆนะ อันนี้ก็กระรอกสวน เทานะ อันนี้ก็ เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาส่วนไอ้ตัวนี้ไม่เป็นอะไร เลิฟเบิร์ด2ตัวนี้เป็นนกเพาะเองนะครับผม นะ ส่วนพวกนี้ พายุนะ พายุเข้ารังร่วง ตกจากรังนะ ผมไม่ได้ไปจับเองนะเขามาให้ผมกันเองนะเขาบอกช่วยหน่อยนะ โอเค ผม ช่วย ได้ก็ได้ช่วยไม่ได้ก็คือตายนะ ก็มีแค่นี้ นะก่อนจะพิมพ์อะไรหรือว่าบางทีก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะถ้าเกิดไร้สาระนะครับ แบบว่ามามึงมันเห็นแก่ตัวมึงมันไอ้นี่กูจะแจ้งตำรวจจะมึงปัญญาอ่อนนะ มาแจ้งมามึงก็แจ้งมาดินะ จะมาเจออะไรอะกูปล่อยไปแล้วนะ <laughs> ถ้ากูบอกกูไม่ได้เลี้ยงนะ อย่างพวกเนี้ย ถ้าเกิดต้องตัดขา เราจะดูก่อนว่า เขาจะใช้ชีวิตได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้ผมก็อาจจะ ใคร เลี้ยงอะไรก็อาจจะให้คนอื่นไปหรือว่าเลี้ยงเองนะแต่คือ สัตว์ผมเต็มบ้าน ของพวกนี้ผมไม่ต้องการหรอกครับแต่เขามาให้ผมช่วยรักษาให้ดูแลให้หน่อยสงสารถือว่าช่วย ถือว่าทำบุญไปนะ ผมก็รักสัตว์อยู่แล้วผมก็เห็นจะปล่อยให้มันตายแหละครับผม นะ ก็ มาด่าแล้วติดตามด้วยมันจะได้รู้ประสงค์ภาษาเขามานะว่า เอ้ยคลิปนี้มันทำไมเต่าไอ้เหี้ยอะไรมาถึงอันนี้รถเหยียบกระดองแตกครับเขาก็เก็บมาให้กูครับนะ ทำไงรักษายังไง รอดแล้วทำไงเลี้ยงต่อหรือไปฮะก็ไปดิฮะจะมาเก็บไปทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้รวยขนาดนั้นถูกป่ะ สัตว์เต็มบ้านนะ ภาระเยอะครับ แต่ก็พวกนี้ก็ช่วยนะ ตัวไหน ดุลพินิจอ่ะคือคิดอ่ะโตแล้วอ่ะคิดวิเคราะห์แยกแยะ ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ กด Subscribe กดติดตามช่อง โบ๊ทหาถ่ายไปเรื่อยนะครับ โอเค ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะก็อันนี้ก็หาถ่ายไปเรื่อยนะก็อย่างอันนี้ก็มาถ่ายให้ดูว่า รักษาเบื้องต้นทำไงอะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็มี3เคสนะ เฮ้ย เหนื่อยต้องดูแล